สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรัก และคิดถึงทุกท่าน วันนี้มาพบกันช่อง dang samwa ตีแสกหน้าการเมืองไทยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 22 สิงหาคม 2568 ครับ เป็นวันสำคัญนะครับ เป็นวันที่คนไทยนะครับ ส่วนใหญ่ของประเทศเฝ้ารอคอยครับ ว่าคดี 112 ของพันตำรวจโทดร.ทักษิณนะครับ จะบวกหรือจะลบ จะรอดหรือจะร่วงนะครับ จะหนีหรือจะอยู่ครับ จะไปศาลไหมนะครับ จะหนีไหม จะกอดคอกันหนีกับอุ๊งอิ๊งไหม อย่างที่พวกนะครับ นักวิชาการปากสุนัขนะครับ ปากสมัคร ปากสุนัข หน้าด้านนะครับ หน้าไม่อาย อิจฉาริษยาตาร้อนนะครับ พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรนะครับ พยายามยัดคดีครับนะ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราลุ้นนะครับ สิ่งที่เรานะครับรอคอยก็มาถึงครับ วันนี้ศาลฎีกานะครับนะ ยกฟ้องนะครับ คดี 112 นะครับนะ ให้พันตำรวจโทดร.ทักษิณนะครับ เป็นการนะครับพ้นมลทินนะครับนะ โดนกล่าวหานะครับ ว่าไปให้สัมภาษณ์ต่อสื่อต่างชาตินะครับ ที่เกาหลีใต้ครับนะ เป็นการหมิ่นสถาบันครับนะ เป็นการก้าวล่วง เป็นการหมิ่นสถาบัน แล้วแต่พวกมันจะนะครับนะ จะตัดต่อครับนะ แต่ปรากฏว่าสอบสวนสืบสวนไปไม่มีมูลครับ น้ำหนักพยานไม่พอครับน้ำหนักนะครับ ของการสืบพยานไม่เพียงพอนะครับ ก็เลยยกโทษนะครับนะ คดีอาญาต้องเข้าใจนะครับ ถ้าสืบสวนแล้วนะครับ ไม่สิ้นความสงสัยนะครับ ไม่สิ้นความสงสัยก็หมายความว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับนะ คือหลักฐานพยานไม่พอครับ อาจจะเป็นคลิปตัดต่อนะครับนะ ที่ท่านทักษิณให้สัมภาษณ์ครับนะ ให้สัมภาษณ์เกี่ยวข้องกับนะครับ การทำรัฐประหาร 19 กันยา 49 ครับนะ ไปพาดพิงถึงนะครับ พูดถึงนะครับ พาดพิงถึงองคมนตรีนะครับ ไม่ใช่สถาบันนะครับ ไม่ใช่สถาบัน ตรงนี้ต้องเข้าใจนะครับ ประธานองคมนตรีขณะนั้นก็พลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ นะคู่คนอิจฉาริษยาพันตำรวจโทดร.ทักษิณอยู่แล้วครับ นะเพราะว่าทักษิณเนี่ยเกินทำดีเกินหน้าครับ เกินหน้าพลเอกเปรมครับ พลเอกเปรมก็กลัวครับ กลัวจะสูญเสียสถานะกลัวจะสูญเสียความเป็นองคมนตรีกลัวทักษิณจะไปแย่ง เป็นองคมนตรีนะครับเพราะว่าท่านทักษิณเข้ามาบริหารประเทศขนาดนั้นนะครับ ทำให้นะครับ คนไทยหูตาสว่าง ทำให้นะครับคนไทยอยู่ดีกินดีครับ ทำให้นะครับ รัฐธรรมนูญกินได้สัมผัสได้จับต้องได้ครับ นะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสครับ นะขยายโอกาส สร้างงานสร้างอาชีพครับสนามบินสุวรรณภูมิอย่างนี้ก็สร้างเสร็จครับ เพราะว่านะครับนะพรรคของ พลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับนะ ควบคุมอยู่นะครับเป็นนอมินีอยู่ก็ นะครับแพ้พันตำรวจโทดร.ทักษิณมาตลอดก็เป็นความแค้นสะสมแพ้ซ้ำซากนะครับ นะแพ้แล้วแพ้อีก ลงเลือกตั้งก็ไม่ลงเห็นไหมครับ นะบอยคอตการเลือกตั้ง ประกาศเลือกยุบสภาแล้วครับปี 49 ปรากฏว่าไม่ลงเลือกตั้งครับพรรคประชาธิปัตย์ นะไม่ลงเลือกตั้งนี่คือสิ่งที่ นะครับนะการยึดโยงในการ นะครับการทำรัฐประหารวันที่ 19 กันยายน 49 ครับ นะท่านทักษิณให้สัมภาษณ์บอกว่านะครับนะพลเอกเปรม นะครับพลเอกเปรมอยู่เบื้องหลังในการทำรัฐประหาร นะครับวันที่ 19 กันยายน 2560 2549 ครับท่านผู้ชม <laughs> เห็นหรือยังครับ เพราะว่าพลเอกเปรมเนี่ยครับ นะ พาพลเอกสนธิบุญยกรินเข้าเฝ้านายหลวงกลางดึกครับท่านผู้ชมมันมีบางควรไหมครับ นะมันมีบางควรไหมนะในการที่จะนำ นะครับโจรกบฏปล้นชาติอำนาจเถื่อนไปเข้าเฝ้านายหลวง นะครับกลางดึกดื่นนะครับ นะอย่างนั้นถือว่าเป็นการก้าวล่วงพระราชอำนาจไหมเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพไหมนะครับพลเอกเปรมนั่นแหละครับหมิ่นเองครับ นะท่านทักษิณก็บอกว่าพลเอกเปรมอยู่เบื้องหลัง จนพี่น้องคนเสื้อแดงนปก.ขนาดนั้นนะนปก.ก็ประกอบด้วยนะครับวีระ นะครับ วีระนะครับแล้วก็จักรภพนะครับณขณะนั้นก่อตั้งกลุ่มกวป กลุ่มนปก.ครับก่อนที่จะมาเป็น กลุ่มนปช.ครับเป็นนปก.ก่อนนะครับ นะ วีระมุสิกพงศ์ นะครับแล้วก็ นะครับนะอีกหลายๆท่านนะครับที่ไปเป็นแกนนำ ไปบุกบ้านเปรมครับ นะไปเพื่อถามนะครับ ป๋า <laughs> ไปเจอนาเกครับ นาเกยิงแก๊สน้ำตาใส่เลยครับท่านผู้ชม <laughs> หวงครับ เพื่อไปทวงถามนะครับป๋าเกี่ยวข้องไหมกับ การยึดอำนาจรัฐประหารวันที่ 19 กันยา 49 ครับป๋าไม่ยอมตอบครับ นะนั่นแหละครับ เป็นเหตุให้ป๋าเนี่ยแค้นครับ โอ้โหครับ มาล้วงงองูเห่าได้ยังไงครับ นะเห็นภาพหรือยังครับท่านผู้ชม นั่นแหละครับ เหตุไปที่ไปที่มา ในการนะครับใส่ร้ายว่าท่านทักษิณเพราะพวกนี้ยัดคดีตลอดครับ ยัดคดี นะเห็นหรือยังครับ แต่คนที่จะนะครับ <laughs> น่าสงสารที่สุดนะครับบักแก้วสันครับ บักแก้วสันเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดครับมึงซวยครับมึง นะมึงซวยนะ <laughs> เห็นไงครับนะติดคุกไหมติดคุกไหมกลับไปติดคุกไหมไอ้ชาญชัยอย่างนี้ครับหายหัวไปไหนหมดล่ะครับ ไอ้นกเขาไอ้ชาญชัยจตุพรครับ นะไอ้ธนพร นะไอ้พลเอก พลโทครับ นะ พลโท นะครับเสแมวนะครับนะเสแมว นะแล้วก็นาเกครับมึงจะว่ายังไงล่ะครับ คุกแน่นอนครับใส่ร้ายครับ เป็นข้อหา ร้ายแรงมากครับหนีครับไม่ไปศาล นะครับจะไม่ไปศาลแล้วครับจะกอดคอกันหนีพ่อลูกอย่างไอ้บุญรวีครับ นะพลโทพาราดอนครับไอ้เสแมวควายเป็นไงมึง <laughs> กูขำเว้ย กูขำเว้ยแต่กูก็ขำไม่ค่อยออกเท่าไหร่กูสงสารนะ สงสารความคิดนะครับสงสารสันดานพวกมึงครับ นะอิจฉาริษยาครับ นะอิจฉาริษยาพันตำรวจโทดร.ทักษิณครับ นะเป็นไงครับวันนี้ครับพวกมึงเนี่ยครับหมาครับ <laughs> หนีหนีกอดคอกันหนี โดยเฉพาะไอ้บุรวีชาติหมาตัวนั้นครับบิดเบือนข่าวตลอดครับ นะไม่ว่าจะเป็นไอ้สมชายแสวงการครับไอ้สมชัย นะครับสุทธิยากรครับ นะ พวกนี้นะครับมึงอย่าหายหัวนะครับออกมาครับ นะที่มึงบอกว่าหนีครับโดยเฉพาะจตุพรนี่หน้าแตก นะครับหมอไม่เย็บครับพวกนี้ <laughs> โอ้โหวิเคราะห์การโงนโอ้โหครับมันจุดจบแล้วนะครับวันที่29 สิงหาวันที่22 สิงหาถือว่าหายนะจบแล้วนะครับนะพรรค นะครับ พรรคเพื่อไทย <laughs> องค์อิงกูขำเว้ย นะกระจอกมากครับวิธีคิดของพวกมึงครับ คิดแบบอิจฉาริษยานะครับนะ ทักษิณเขาจะไปล้มเจ้าทำไมครับเขาจะไปหมิ่นเจ้าเพื่ออะไรถามพวกมึงนะ เลือกตั้งกูก็ชนะ นะนายกกูก็ได้เป็น ทำธุรกิจก็เป็นแสนแสนล้านครับกูมีธุรกิจเป็นแสนแสนล้าน นะครับนะน้องสาวกูก็ได้เป็นนายกนะเห็นหรือยังครับ นะลูกสาวกูก็เป็นนายกนะน้องเขยกูสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็เป็นนายก แล้วกูจะไปเดือดร้อนอะไรล่ะครับ นะ ประชาชนเขาไม่สงสัยเลยนะครับว่า ทักษิณจะนะหมิ่นสถาบันหรือว่าล้มสถาบันนะครับ ไม่จำเป็นครับ นะพวกมึงต่างหากครับ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จครับเลือกตั้งก็แพ้เลือกตั้งตลอดครับ แพ้ซ้ำซากแพ้ยาวครับ นะไม่ได้เป็นรัฐบาลครับ เป็นฝ่ายค้านก็อดอยากปากแห้งครับเป็นฝ่ายค้านยังเป็นไม่ได้เป็นคนยังเป็นไม่ได้เลยพวกมึงครับ นะยังจะมาเป็นฝ่ายค้านยิ่งไปกันใหญ่ครับ นะเห็นหรือยังครับ นะคนที่น่าสงสัยที่จะล้มสถาบันไม่ใช่ทักษิณครับ เพราะว่าทักษิณทำสำเร็จทุกอย่างครับ สร้างสนามบินหนองงูเห่าก็เสร็จ30 บาทรักษาทุกโรคอย่างนี้ครับก็ยังขายได้อยู่ครับ นะพวกมึงก็ยังกินบุญเก่าพันตำรวจโทดร.ทักษิณครับ วันนี้ศาลยกฟ้องครับ ยกฟ้องครับก็ต้องดูนะครับว่าอัยการสูงสุดจะอุทธรณ์ นะครับนะถ้าไม่อุทธรณ์ก็ถือว่าจบครับอุทธรณ์ก็ต้องสู้ต่อไปครับ นะเห็นหรือยังครับท่านผู้ชมนี่คือ สิ่งที่นะครับนะประชาชนคนไทยได้เฮครับวันนี้ผมถือว่าได้เฮนะแต่พวกนะครับนักวิชาการมะหมานะครับอย่างธนพรโอ้ครับ นะ สีน้ำเงินเอาคืนสีน้ำเงินเอาคืนนายเล็กนายใหญ่ครับ ต้องหนีครับนะ <laughs> ตบปากตัวเองครับพวกมึงเนี่ยพวกมึงแหละครับจะหนีนะครับ ธนพรมึงไม่หนีมึงก็ติดคุกนะธนพรนะภูมิธรรมเอาหนักเลยนะ อิมาริกาเหมือนกัน นพดลปัทมะเล่นแล้วครับ นะอีเตียงหลุด <laughs> อีคางเหมือนหมา นะครับนายเรื่องครับท่านผู้ชมทักษิณนะครับ แต่คนที่จะซวยที่สุดก็คือครับนะหนึ่งครับ ไอ้แก้วสัน อธิโพธิไอ้นามแย้มยิ้มศักดิ์กอแสงเรืองบรรเจิดเสงกเนตินะครับคุณหญิง นะครับ <laughs> จารุวรรณครับมึงจะเอาเงินมาคืนนะ มึงต้องเอาเงินมาคืนพันตำรวจโทดร.ทักษิณที่มึงนะครับยึดไปแดกครับ 46,000 ล้านครับตัวนั้นต่างหาก มึงซวยครับ นะมึงพยายามที่เอาทักษิณเข้าคุกให้ได้ครับ เห็นหรือยังครับท่านผู้ชมนี่คือสิ่งที่คนไทยครับ ได้เฮได้ชื่นชมคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ นะดูสิครับ จะไม่ใส่ร้ายจะไม่ยัดคดีได้ยังไง ซื้อที่ดินรัชดาคุณหญิงซื้อด้วยเงินของส่วนตัวครับ 72,000 ล้านครับ นะ720 ล้านครับ ทักษิณติดคุกครับ 2 ปี นะครับขบวนการยุติธรรมผมก็ไม่เข้าใจนะครับ มันเอาใจพวกนะครับพวกโจรกบฏปล้นชาติอำนาจเถื่อนครับ นะจะให้ทักษิณอยู่ได้ยังไงครับไม่หนีได้ยังไงเงินมันก็ยึดครับ นะไม่อยู่มันก็เอาติดคุกครับ เพราะว่าโรคติดกระแสเลือดมันหนักครับในเรือนจำขนาดนั้นครับถ้าท่านทักษิณอยู่ตายครับ นะเห็นหรือยังครับท่านผู้ชม <laughs> นี่คือสิ่งที่นะครับ นะก็บอกอะไร ฟ้าสีทองผ่องความไฟนะครับ นะเป็นยุคศรีวิไลครับตอนนี้ยุคศรีวิไล พวกมึงนี่นะครับพวก จตุพรเนี่ยนะมึงไม่มีที่ยืนแล้วครับมึงจะไปไหนล่ะครับ นะคดีมึงเนี่ยมึงอย่าลืมนะครับตอนนี้ภูมิธรรมเล่นแล้วครับ นะโดยเฉพาะคณะเขาทำไมเขาไม่ฟ้องครับ ทำไมเขาปล่อยให้มึงสะสมคดีเยอะๆเลยครับติดทีมึงจะได้ <laughs> มึงจะได้ตายคาคุกเลยครับเขารู้นะครับ นะโดยเฉพาะธนพรเนี่ย มึงไม่หนีมึงก็ติดคุกนะมึงวิเคราะห์หน่อยเว้ย นะไอ้เจิมศักดิ์ปิ่นทองมึงวิเคราะห์หน่อยธนพร ศรีธัญญาเนี่ยครับนะมึงวิเคราะห์หน่อย มันจะติดคุกไหมมันจะกล้าไปศาลไหม นะครับมันจะกล้าไปศาลไหมมันจะหนีไหมมันจะรอดไหมมึงวิเคราะห์หน่อยไอ้เจิมศักดิ์ไอ้ไทยกรนะ ไอ้นะครับ <laughs> นะไอ้สื่อหัวโล้นนะครับ นายสนธยานชื่นมึงวิเคราะห์หน่อยนะเว้ย นะว่ามันจะติดคุกไหมภูมิธรรม สั่งสอนแล้วครับเอาหนักแล้ว นะนี่แหละครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหลายทั้งมวลครับ นะขอบคุณนะครับ FC นะครับที่ ติดตามนะครับ นะอย่าลืมกันติดตามทั้งสองช่องเลยนะครับช่อง Dang samwa นะครับและก็ dang samwa ตีแสกหน้านะครับขอฝากพี่น้องนะครับช่วยกันนะครับนะเรา กำลังจะ ชดช่วงชัชวาลแล้วครับนะโดยเฉพาะ พรรคเราทำดีครับนะผมถึงบอกว่าพี่น้องนะครับไม่มีพรรคไหนครับ ที่จะให้ท่านได้มากกว่านี้ครับนะไม่มีพรรคไหนครับแต่วันนี้นะครับความยุติธรรมต้องมีครับความสามัคคีมันต้องเกิดครับ นะเห็นหรือยังครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่นะครับ นะคนพวกนั้นก็อักเลือดครับพวกสลิมนี่หงายหมาเลยครับ ตัวพ่อตัวแม่ตัวหมานี่หงายท้องครับไม่เหลือสักตัวครับ นะมึงจะวิเคราะห์ยังไงล่ะครับ ช่องทีวีที่ออกต่างๆนะที่มึงบิดเบือนใส่ร้ายนะ มึงเตรียมนะครับ มึงเตรียม <laughs> นะมึงเตรียมเงินไปประกันตัวครับ นะเพราะว่าเขาเล่นใหญ่แล้วครับตอนนี้ นะยุยงปลุกปั่นอย่างนี้เข้าข่ายนะครับท่านผู้ชม116นะครับยุยงปลุกปั่นให้ประชาชนกระด้างกระเดืองครับ นะ ไม่นะครับไม่เคารพกฎหมายนะครับ นะเห็นหรือยังครับพวกมันยุยงปลุกปั่นนะครับ นะโดยเฉพาะ ไอ้แก้วสันครับ นะแก้วสันมึงซวยงานนี้ครับ นะพลเอกสนธิบุญยกลินอาจจะติดคุกตอนแก่ก็ได้ เอาคืนครับมันต้องเอาคืนเพราะว่ามันกลัวท่านทักษิณเอาคืนมันพยายามนะครับในการที่จะนำล้มอุ๊งอิ๊งให้ได้ ล้มอุ๊งอิ๊งให้ได้ครับคนยึดสนาม นะครับซื้อที่ดินลดาติดคุกครับซื้อด้วยเงิน แต่พวกนะครับระบอบ <laughs> ชิดชอบครับยึดที่เขากระโดงครับ นะ 8,000 กว่าไร่ครับ นะเดี๋ยวเลย 5,000 กว่าไร่ครับ 5,084 ไร่ครับ ไม่ติดคุกครับ ไม่ติดคุกนี่แหละครับ สิ่งที่คนไทยจะได้รู้นะครับตอนนี้ทะเลาะกันสองตระกูลครับ สองตระกูลนะ เพราะว่าทนายของนะครับ ทนายที่มาเล่นงานอุ๊งอิ๊งนี่คือทนายนะครับชลินนะครับ ท่านฮิรันครับแก่นฮิรัน เป็นทนายของนะครับ ของเขากระโดงครับ นะมันเล่นกันอย่างนี้แหละครับพี่น้องจะยอมเลยครับผมถึงบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญคุณต้องระวังงานนี้ครับ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนข้อมูลมันไม่ได้หลุดออกมาขนาดนี้นะครับ นะเอาทนายเขากระโดงนะครับ นะมาเล่นงานอุ๊งอิ๊งครับเอาสวหัวครับไปร้องอุ๊งอิ๊งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ศาลรัฐธรรมนูญก็รับลูกเลยครับ นะเห็นหรือยังครับท่านผู้ชม ถ้าศาลรัฐธรรมนูญนะ ถ้าให้อุ๊งอิ๊งผิดนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์นะครับ นะเกิดเหตุการณ์ไม่สงบพวกมึงต้องรับผิดชอบนะ เหมือนกับมึงเล่นงานสมัครสุนทรเวชสมชาย วงศ์สวัสดิ์นะครับยุบพรรค นะครับพลังประชาชนขนาดนั้นนั่นเป็นเหตุที่มึงนะครับเป็นต้นเหตุ ในการให้พี่น้องเสื้อแดงไปชุมนุมขับไล่รัฐบาลอภิสิทธิ์ รัฐบาลไฮแจ็คนะครับ ยุบพรรคนะครับตัดสิทธิ์ทางการเมืองครับแล้วก็ มาตั้งรัฐบาลในค่ายทหารครับ นะเห็นหรือยังครับ รัฐบาลในไฮแจ็คนะครับรวมกับหนุ่มเนวิน นะครับก็แลกเปลี่ยนกันด้วยคดีก้ายางครับทุจริตก้ายาง 1,400 กว่าล้านครับมันรวยทุกวันนี่ครับวันนี้แหละครับ นะแลกเปลี่ยนกันครับต้องมาร่วมกันต้องเปลี่ยนขั้วต้องไม่อยู่กับทักษิณมาอยู่กับ อภิสิทธิ์นะครับคดีเดี๋ยวเป่าให้เขากระโดงเป่าให้ เขากระโดงก็เพราะอะไรครับเพราะว่าพ่อของไอ้หนูไงครับชาวรัตน์ชาญวีรกุลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขนาดนั้น เร่งรัดในการออกโฉนดครับ นะเห็นหรือยังครับ มันหัวกันนะครับอภิสิทธิ์ก็จะโดนด้วยนะครับ ที่เขากระโดงนะครับโยงใยมาอ้าวสำหรับวันนี้ขอบคุณแค่นี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ